เห็นแล้วว่ามีตัวตาม ไซส์สวยด้วยนะฮะ เอามาแล้วครับ ไซส์สวยด้วย เห็นแล้วว่าเราตามมา อ่าผมเห็นคุณแล้ว
เมียด่ายังมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่
สวัสดีครับนานาสายตกทุกท่านครับสวัสดีสงกรานต์นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมพาเข้าหมายหลัง หมายมืดพัทยาแล้วกันนะครับ เพราะว่าสงกรานต์ก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกับเขานะครับ ก็อยู่แถวๆพัทยานี่แหละนะครับเดี๋ยวพาไปเคาะหมายมืดดีกว่าว่าจะมีตัวไหม นะครับไปลองดูกันครับ วันนี้ก็ตีห้ากว่าแล้ว นะครับใกล้ๆหกโมงวันนี้ออกสายนิดนึง นะครับวันก่อนมาเช้ากันไปก็ มองอะไรไม่เห็นนะครับไปกัน วันนี้หายห่วงนะครับเพื่อนเยอะมาก <laughs> ทั้งรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะฝั่งนู้นคนเต็มเลยนะไม่ว่าจะถ่ายรูปแล้วก็ตีหมึกด้วยนะครับไปดูกันว่าวันนี้ผลงานจะมีไหม นะครับ ไม่ได้อย่าว่ากันนะฮะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้งานเกาะ เงียบเงียบมากจริงๆไปเกาะขามาวันก่อนก็ได้มาสามสี่ตัวเองเด็กแว้นเท่านั้นเลยไม่ไหวนะครับ งานเกาะพักนิดนึงหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ
ตรงนู้นเงียบกริบเลยครับ
ไปกันต่อครับช่วงนี้ นะครับ มาใกล้ๆกับเคปดาราแล้วล่ะ เคปดาราจริงๆก็เป็นหมายอีกสุดยอดอีกหมายหนึ่งนะครับ ก็ถ้าตอนมืดๆตรงนี้ก็ ตีกันมันเลยนะครับ เพราะฝั่งนู้นอะ เงียบวันนี้เงียบ เงียบกริบเลย นะครับหลายๆคนก็ ถอยละ เราข้ามมาฝั่งนี้ลองดูนะฮะว่าฝั่งนี้จะพอมีตัวไหม นะครับ สักแต้มหนึ่งก็ยังดีนะครับ โอเคมาลองกับฝั่งนี้ดูก่อนนะครับ เห็นนะครับเห็นละว่ามีตัวตาม ไซส์สวยเลย ไซส์สวยด้วย เห็นละ เห็นแล้วว่ามีตัวตาม ไซส์สวยด้วยนะฮะ เอามาแล้วครับ ไซส์สวยด้วย เห็นแล้วว่าเราตามมา อ่าผมเห็นคุณแล้ว สวัสดีหมึกพัทยาครับเห็นนะฮะผมเห็นแล้วว่ามีตัวตาม บอกแล้วว่าตามมาเห็นเห็น ไซส์สวยเลยนะครับ เห็นแล้วว่าว่ายตามมา โอเคมีกำลังใจหน่อยนะครับ มีกำลังใจหน่อย โอเค ต่อครับ ไซส์น่ารักเลยไซส์จะได้เลย นะฮะไซส์สวยเลย โอเคครับต่อกันครับ โอเคย้ายใหม่มาทางนี้ก็โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็ บนเกาะนี่ยอมเลยนะครับยอมแพ้ก่อน เพราะว่าหาตัวยากมากนะครับวันก่อนที่ไปมาก็ ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างหาตัวยากเลยแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะขามใหญ่เกาะสีชัง <laughs> ผมนี่ยอมแพ้เลยผมแช่น้ำประมาณสี่ชั่วโมงอะ <laughs> แช่อยู่น้ำทะเลตรงไข่เค็มอะ ไม่เกี่ยว ได้มาสามสี่ตัวโอ้ยเด็กแว้น นะครับ ช่วงนี้ต้องเผาๆหน่อยงานเกาะ เดี๋ยวหลังสงกรานต์ว่ากันใหม่อีกทีครับ ช่วงนี้นะนะ ได้ข่าวว่าจองห้องพักกันบานเลยที่รู้จักกันนะฮะ เยอะมากเลยอยู่สีชังตอนนี้ ไปทางไหนก็เจอคน หลบมาปีกวิเวกครับเล่นแถว ใกล้ๆบ้านดีกว่า ไม่เสียค่ารถค่าเรือ <laughs> ประหยัดประหยัดก่อนนะครับ <laughs> ช่วงนี้ ผมค่อนข้างจะเป็นโรคจิตเวลากอสายเก็บนะฮะ ผมชอบเวลากอมาแล้วผมชอบดูว่ามันมีตัวตามไหม มันมีความสุขดี นะฮะ เวลาเรากอกลับมานะฮะ ถ้ามันมีตัวตามก็จะเห็นแบบเออฟิลนั้นมันโอเคมากเลย นะครับ ทำให้เรามองเห็นว่าเออมีตัวมีอะไร ตรงนี้มีตัวหนึ่งแสดงว่ามันน่าจะมีเพื่อนมันอยู่ไซส์กำลังสวยเลยนะฮะ ไซส์สวยเลย อีกสักแต้มสองแต้มนะก่อนกลับเคาะสั้นๆหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ พอได้ทำซาซิมิ กับแกล้มเย็นนี้ พูดนะ นะครับ ดูกันต่อครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สั้นๆนะครับกับเวลาหนึ่งชั่วโมงที่เคาะมานะครับไม่เหี้ยวนะครับไม่เหี้ยวในวันที่หาตัวยากนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับไซส์ก็ใช้ได้เลยซาซิมิเย็นนี้ นะครับไซส์นี้ถ้าไปซื้อก็ มีร้อยร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับ ไปดูกันเห็นไหม ยังอยู่ยังอยู่ โอเคครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเคครับอย่าลืม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์เสร็จเดี๋ยวเราจะมีงานลงเรือกันแล้วก็งานที่จะขึ้นเกาะกัน นัดกับทีมงานไว้ละนะครับโอเคสำหรับวันนี้สั้นๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ